ดีค่ะทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาสัมภาษณ์นะคะคุณเอ่อเพิ่นได้ชุดมาใหม่นะคะ คุณแม่ก็ตกใจนะคะ ไปแล้วเอ้าน้าเพชรเอาเสื้อใครมาใส่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิง เด็กหญิง จีอะไร
จิสยามาค่ะแค่สวรรณเพชรค่ะ
ฮะใครเอาชุดให้ลูก
คุณครู
คุณครู คุณครูแจกเสื้อพุละโตนะคะ บอกว่าพระเพิ่นเอามาให้นะคะเนาะ ไหนแม่ดูซิชุดเธอน่ะ สวยไหม
สวย
ว้ายสวยจังเลยนะ สีอะไร
สีชมพ
สวยูไหมล่ะ สวยเนาะ
สวย
โอ้ย ขอบคุณคุณครูหรือยัง
โอ้ไม่สวย
โอ้ไม่สวย เอ้า แล้วมีสีอะไรอีก สีชมพูนี่คุณครูเลือกให้กี่คนคะลูก มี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 ผู้หญิงใช่ไหมที่ได้สีชมพูน่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะอร่อยไหมนี่ไอศครีมนี่ทำไมไม่แบ่งแม่กินด้วย
ไม่ให้กิน
เอ้าทำไมหนู หนูชอบแบ่งปันจังเลยคะไม่ให้กินเพิ่นว่าขี้ทีแล้วลุงเนาะเออขี้ทีได้แย่แย่หลอดบ่ลูกบ่ขี้ทีแย่แย่แย่หลอดแย่หลอดบ่
ฟันเนี่ยผุ
เอาฟันอ๋อเพิ่นบ่ให้แม่กินค่ะเพิ่นบอกว่าฟันจะผุแล้วหนูฟันไม่ผุเหรอคะหนูฟันไม่ผุเหรอ
หนูมีหู
หนูมีหูท่านั่งนะคะทุกคน
หนูมีปาก
โอ้ท่านั่ง
หนูมีขา
หนูมีขาหนูมีแขนไหม
มีแขน
หนูมีฟันกี่ซี่
มีมือ
อ้าวหนูมีทุกอย่างเลยนะ
มือหนู
โอเคนะคะอ่ะหันหน้ามาบายบายก่อนอามิกูดก่อนอามิกูดก่อนอ่ะยืนขึ้นโชว์โชว์เสื้อสิ
ไม่อยาก
อามิกูดป้าคือสวยเดี๋ยวหรออ่ะมีการเน็บหูข้างหนึ่งพร้อมเด้อโอเคเด้อบายบายจ้าอามิกูดสุขุสุคนคุณแม่กันนะคะชุดเหลืองนะคะเนาะโอเคบายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชมนะคะกดติดตามกดไลค์กดหัวใจกดแชร์จ้า